คงสิเป็นแสนล้านนาที
รอส่งแม่ทำงานครับ วันนี้อยู่บ้านกับพ่อ
คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบ
อยู่บ้านกับพ่อครับ อยู่บ้านกับพ่อ
เคยผิดหวังกับคำว่า
เดี๋ยวเพื่อนมาเล่นรอไหม ฮะ โอ
เคยบ่อ้ยากสิหายใจ
ย เดี๋ยวเพื่อนมาเล่นรอไป
ก็ท้อแต่หูสึก
รอส่งแม่ครับ
ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้นเฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา
ไม่ลงลูกไม่ลง รอนานแล้วนะแม่รอนานแล้วนะ
ที่เฮาคาด ว่าสิพอได้สอบสายตาอยู่ต่อหน้านี้
เฮ้ย ไปตามแล้ว เฮ้ย
พอกันแล้วบ่อยากให้จากกันไป
เออ
บ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น ที่ฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกัน
ดีใจแล้วรู้ว่าพ่อไม่ได้ไปทำงานอ่ะ
จากมื้อนี้ไปฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี
วันนี้พ่อหยุด
อยากให้การพอกันเทื่อ
มาหอมหน่อยเร็ว
ให้แม่หอมก่อนไป
นี้ เป็นนิรันดร
หอมก่อน หอมก่อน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  โอ้ นี่อยู่บ้านกับพ่อนะนี่อยู่บ้านกับพ่อนะ
ตาเหลือกเลย
นะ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 
บ้านกับพ่อครับ พรุ่งนี้น่ะอยู่คนเดียว
คอยฮักแท้
พ่อทำงานเช้าพรุ่งนี้
พออีกคนที่ซ้อมย่างกันไป สวรรค์คงหับหูได้ในคำอ้อ
มองแม่แล้ว มองแม่แล้วแม่จะไปทำงานแล้วฮึบ
คนสุดท้ายที่เฮาสิฮัก
มัน
ฮักที่โดนบ่คือเธอก่อนคือกับตอนเคยเจ็บมาย้อนบ่ฮู้ว่า
ไปขึ้นข้างบนก่อนไป มอง
เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา
แม่ไปแล้วเหรอแม่ไปแล้วเหรอ
กี่ชาติที่เฮาคาดคราว่าสิพบได้สอบสายตาอยู่ต่อหน้านี้
ครับลูกอยู่บ้านกับพ่อครับบ้านกับพ่อครับ
พอกันแล้ว
บาย
บ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น
อยู่บ้านกับพ่อลูก
ที่ฮักกัน ด้วยฮักมันที่สอง
แม่
บ๊ายบายครับ
ขับรถดีๆนะครับ
บ๊ายบาย
พอกันแล้วขอให้อยู่จากมื้อนี้ไปฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี
แม่ไปทำงานแล้วลูก
อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร
เดี๋ยวตอนเย็นแม่ก็มา
ให้มันเป็นนิรันดร์ สองเฮาที่ฮักกัน
ได้ยินเสียงก็แก๊กแก๊กแก๊ก
มันเป็นนิรันดร์ เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้นเฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา
ดูแม่ไหม ออกมาดูแม่ไหม
กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลาว่าสิพบได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้
ไปแล้ว แม่แว้นไปแล้ว
พอกันแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น
แม่ไปหน้าบูดทันทีเลย
ที่ฮักกัน
อารมณ์ไม่จอยแล้วแม่ไปอ่ะ
ด้วยฮักมันที่สองเฮามี